ยาย ยาย เจ้าเปิดประตูไว้หมาไปไสนี่ อยู่ไหน มันอยู่ในห้องบ่ หายไปไสน้อ คือเงียบกริบแต่หมาบ้านหลังนี้ปกติ อ๋อ หลับอยู่ในห้องครับทุกคน ดูสิ อันนี้บักปึก อันนี้อีสวย อันนี้อีสาก โอ้ย หลับกันหมดเลย เดี๋ยวไปปิดประตูข้างนอกก่อน เดี๋ยวมันตื่น โอ้ หลับเฉยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าแอบเข้าไปข้างในนะครับ อุ้ย เปิดไม่ได้ เราจะแอบเข้าไปนะครับ โอ้ เย็นมากเลย เด็กๆ ตอนนี้กำลังหลับ
Chupapi muñaño. Halo, chupapi. Chupapi muñaño.
มากวนหยังแบง แบงมาแต่ไส อ้าย อยากนอนเว้ย กำลังนอนแซบๆ อยู่ มาปลุกเฮ็ดหยังวะ กำลังฝันเลยว่างั้น ได้เมียใหม่ ได้เมียใหม่แบงว่างั้นนะ บิจิข้านกันนะ โอ้ย อยากนอนเว้ย เมื่อย <sighs> กำลังนอนแซบแบง คันเว้ย แซบๆ เลยว่างั้นนะ โอ้ คำมารบกวนเฮ็ดหยังวะ เอ้ย อีกจักงีบกัน ฮะ อ้าว เรียบร้อยครับผม แอร์เย็นๆ พัดลมฉ่ำๆ นะครับผม นี่ ไม่ต้องตามนะ นอนไปเลย กับมึงมาปลุกกูนะ เอาไปเบิ่งข้างนอกกัน มีผู้ใดลักหลงเปิดประตูบ่ จังสิได้แล่น กูรอบาแบง มานอนข้างในมา เย็นๆ มา มันก็เย็นมา มานอนข้างในเร็วๆ เห็นมันนี่มันนอนนี่ อีน้อยๆ นี่
เฮ้ย ไม่ได้ใส่แบง เฮ้ย นอนคือกันกันหนักท่านี่กำลังฮิต โอ้ นอนบ่ได้ว่าติดพุง เฮ้ย บ่ข้าวจ้าวไปไสวะ
เอิ้นหยังมาแล้ว เดี๋ยวไปดูนี่
เออ ข้ามคอกูเด้อ แรกๆ ก็มักกูหลาย บัดหลังๆ บ่ให้ฮอดเกียรติกู ข้ามเอาโลดเว้ย
นั่งกันดอก อารมณ์ก็เย็นแท้บ่า กูรอบ่แบง อ้าย อยากนอนเว้ย บรรยากาศมันก็ดีจังซี่ล่ะ นอนเว็นแล้วนะพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด เกิดเป็นหมาเนี่ย เกิดมามีแต่กินกับนอน ชีวิต นี่ ดมตีนกูซะ อยู่ดมใต้ อยู่ใต้ตีนกูละ ไปไกลๆ เด้อ ซ้ำเมียนี่ เซาสะออนแล้วเด้ ได้แล้วเนาะ กะซ่างแล้ว ได้แล้วเนาะ
ไปละ